สวัสดีนะคะเด็กๆนะคะ เรามาพบกันอีกแล้ววันนี้นะคะในห้องเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งบายครูยุพิณนี่เองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องใบโบกใบบัวนะคะอ้าวมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะนะคะอ้าวภาพนี้นะคะ ช้างตัวนี้เราเรียกว่าเขาชื่อว่าใบโบกนะคะบอไอใบบอโอกอโบกอ่าช้างตัวนี้ชื่อว่าบอไอใบบออัวบัวคำนี้อ่านว่าใบโบกคำนี้อ่านว่าใบบัวนะคะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักคำนำเรื่องนะคะคำที่หนึ่งมาเลยค่ะ ตานะคะตาหมายถึงนะคะ ผู้ชายที่มีอายุมากๆนะคะ เราเรียกเขาว่าตาหรือ เป็นพ่อของแม่เรานะคะ เราก็เรียกเขาว่าตานะคะ หรือตาเราตามนุษย์เราหรือว่าตาสัตว์ก็ใช้คำว่าตออาตานะคะคำต่อไปค่ะ ขานะคะนี่ขามนุษย์เราขาช้างขาไก่ก็ใช้คำว่าขออา ขานะคะคำต่อไปนะคะอ่าคำนี้งา นะคะงาหมายถึงงางาช้างนะคะงาช้างหรือ อ่าอันนี้เม็ดสีดำๆเม็ดสีขาวๆนะคะไว้ทำกับ ขนมนะคะเราก็เรียกเขาว่างาเหมือนกันใช้คำนี้เหมือนกันนะคะต่อไปค่ะคำนี้ภาพนี้คืองออัวงอง่วงนะคะงา ง่วงนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ หูนะคะต่อไปลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ อ่านว่าหออางอหางหูหางนะคะต่อไปนะคะครูมีคำมาให้นะคะคำนี้อ่านว่ามา มี ดู ไม่นะคะมามีดูไม่ นะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาเรียนเรื่องใบโบกและใบบัวนะคะมาฝึกอ่านกันเลยค่ะ มา มา มาดู มาดู มาดูใครคะอ้าว ใบโบกต่อไปค่ะมาดูมาดูใครคะอ่ามาแล้วใบบัวเอาอ่านตามครูเลยนะคะมา มามาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัวนะคะ ต่อไปค่ะภาพมาแล้วช้างตัวนี้ชื่อว่าใบโบก มีมีอะไรคะ ตา ใบโบกมีตา ต่อไปค่ะช้างตัวนี้ใบบัว มีตา นะคะ ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา นะคะ ต่อไปเลยค่ะ อ้าว ใบโบกมี อะไรคะ ขา ใบบัวมี ขานะคะ ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา นะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ช้างตัวนี้ใบโบกมี หูนะคะ ใบบัวมี หูนะคะ ใบโบกมีหู ใบบัวมีหูนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า มาแล้ว ใบโบกมี อะไรคะ อ้าว หาง ใบโบกมีหางนะคะ ต่อไปค่ะ ใบบัวมี อ้าว เหมือนกับใบโบกเลย หางนะคะ ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหางนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว มาแล้วใบโบกมี มีงวง ใบโบกมีงวง เอาใบบัวล่ะ มีเหมือนใบโบกไหม ใบบัวมี อ้าว งวงเหมือนกันนะคะ ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวงนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว ใบโบกมี อ้าว ลูกศรชี้ตรงนี้ เอาขยายให้ใหญ่หน่อย คืออะไรคะ งา ใบโบกมีงา เอาไปดูซิ ใบบัวจะมีเหมือนกันไหม ใบบัว อ้าว ไม่มี ไม่มีอะไรเนี่ย ใบบัวเนี่ยไม่มียื่นมาเลย แสดงว่าใบบัวไม่มีงานะคะ อ้าว ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา แสดงว่าใบโบกเป็นช้างตัวผู้นะคะ ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะคะ มาเรียนรู้กันต่อไปค่ะ อ่านสะกดคำนะคะ อ้าว ครูมีคำ มีพยัญชนะ มีสระ สะกดว่า แล้วก็อ่านว่านะคะ คำที่หนึ่งมาเลยค่ะ ตา นะคะ พยัญชนะคือ ตอเต่า สระคือ สระอา สะกดว่าตอ อา แล้วก็อ่านว่า ตา นะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว คำว่า มา พยัญชนะคือ มอม้า สระ อา สะกดว่า มอ อา นะคะ และอ่านว่า มา นะคะ ต่อไปค่ะ อ่านสะกดคำกันต่อนะคะ อ้าว คำต่อไปค่ะ มี พยัญชนะคือ มอ สระ อี นะคะ สะกดว่า มอ อี อ่านว่า มี นะคะ ต่อไปค่ะ หู พยัญชนะคือ หอ สระคือ อู สะกดว่า หอ อู อ่านว่า หู นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ เอาเรียนรู้ต่อไปค่ะ อ่า มาแล้ว ฝึกอ่านและคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้นักเรียนคัดลงในสมุดเลยนะคะ ฝึกอ่านกันก่อนค่ะ คำที่หนึ่งมาแล้ว มออามา ดออูดู อ่านว่า มาดู เอาคัดเลยค่ะ อ่า มาดู ต่อไปค่ะ คำที่สองค่ะ หออูหู กออากา หูกา เอาคัดเลยค่ะ คำที่สามค่ะ งออางา ดออีดี งาดี อ้าวคัดเลย นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่ มออีมี ขออาขา มีขา อ้าว นักเรียนคัดลงไปเลยนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยนะคะ อ้าว คำสุดท้าย ตออาตา มออามา ตามา อ้าว คัดเลยค่ะ อ่า มาทบทวนอ่านทบทวนนะคะ มาดู หูกา งาดี มีขา แล้วก็ตามา นักเรียนคัดลงในสมุดเลยนะคะ ให้สวยงามนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ อ้าว อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ อ้าว ชื่อเรื่องว่า บทว่านะคะ โยก นะคะ คำนี้อ่านว่า โยกมา โยกไปนะคะ มาฝึกอ่านกันก่อนเลยค่ะ ใบโบก ใบบัว โยกตัว ไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไปอ้าวเขาบอกให้อ่านคล่อง อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบโบก ใบบัว โยกตัว ไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไปนะคะอ้าวเขาบอกให้ร้องเล่น อ้าวเราก็ต้องมาร้องกันสิคะนะคะ นักเรียนร้องตามครูเลยนะคะ ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป โยกมาโยกไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป โยกมาโยกไปนะคะ นักเรียนก็ไปฝึกอ่านให้คล่องแล้วก็มาร้องเล่นกันนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ ชั่วโมงหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ